คุณกำลังดูช่องม่อนเกมเมอร์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม มาสไรเดอร์Climax Hero นะครับผมหรือว่า Kamen Rider Super Climax Hero นั่นแหละ โอเควันนี้เราจะมาเล่น โอ้โห เล่นเป็นตาซอสอีกแล้วอ่ะ ช่างเถอะ ยังไงเราก็มีท่าที่เอาไว้ใช้หากินอยู่แล้วคุณผู้ชม
俺のために。
ไป เฮ้ยหลบได้ โอ้ย โอ้ย
よし。その程度か。
ระยะมันไม่ได้คุณผู้ชม
その程度か。弱いな。
ตีดาวห้ามประมาท เราเสียจังหวะใช้แม่ตายไปแล้ว ขอโทษครับ
遅い。ライダースラッシュ。
ไรเดอร์แซส ขอครับ วันนี้เทคเดียวผ่านไม่ไม่เหมือนคลิปที่แล้ว โอ้ ดีแล้วที่เทคเดียวผ่าน คลิปที่แล้วพอจะผ่านนะโอ้โห
相変わらずつまらなそうにやるな、
ไม่ใช่คลิปที่แล้วจะต้องเรียกว่า
お前は。
คลิปของคลิปที่แล้วเออน่าจะถูก เพราะว่าระดับตีดาวมันยาก ยากจริงๆนะถ้าไม่ได้อัพตัวละครเอาไว้ก่อนเนี่ย วันนี้ผมก็ขี้เกียจอัพตัวละครนี่แหละคุณผู้ชม ผมเลย ลองเล่นแบบไม่อัพดูมั่ง ฟังเราโอเคเล่นตัวอะไรก็ได้ ดี เอ็น เหรอแม่ ดับเบิล เอ็กซ์ปีนแฟงโจ๊กเกอร์ อันผมบอกแฟงโจ๊กเกอร์ก็แล้วกัน เอามีร่างนี้ด้วยเว้ย คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์
後ろがガラ空き。後ろがガラ空き。ゾクゾクするね。
พูดถึง Kamen Rider Double แล้ว ทุกคนได้ดู Kamen Rider The Movie Kamen Rider The Movie ไอ้มันชื่อภาคว่าอะไรวะ รอยแห่งสเกลอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว แอนิเมชันมันทำดีมากเลยคุณผู้ชม มันจะเป็นเล่าเรื่องในคืน Begin Match ของ Kamen Rider Double แต่ว่ามันจะลงรายละเอียดให้มากขึ้นกว่านี้ ว่าพวกโชทาโร่เจอกันได้ยังไง
後ろがガラ空き。後ろがガラ空き。後ろがガラ空き。
โอ้โห ดีนะที่มันโดน
レイサンド
ไม่รู้แล้วว่าจะตายไหม แต่ว่ามันใกล้หมดเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นทำ damage ให้ได้มากที่สุด
レイサンド
โอ้โห
これがファングの力。
แรงได้ไม่สูงแน่เลย เอาได้ S เหรอ นึกว่าจะได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ S นึกว่าจะเป็น A ซะอีก อันนี้มันให้เล่นเป็นวิสาดอีกแล้ว เล่นเป็นตัวอะไรก็ได้สู้กับวิสาด มัน อาร์ เอ็กซ์ มาเลย เจ้าชายแห่งความเศร้า โรโบไรเดอร์ เฮ้ย คิงสตอนแฟต อาร์ เอ็กซ์ คิก เปลี่ยนร่างได้ เปลี่ยนเป็นโรโบไรเดอร์ เจ้าชายแห่งความเศร้า
不思議なことが起こった。悪を憎む怒りの力が
มีเค้กอธิบายให้ด้วยขอบคุณครับ
バイオライダーの体を液化させるのだった。
อืมกันได้อีกละ ทำไมตัวละครเกมนี้มันชอบกันได้มั้ง โหแล้วเราไม่ถึงสิบสามอีก ว้าว โอเค หกวิพอดีเป๊ะเลย ซาตันเซเบอร์ พอดีว่ายังจำ ยังจำชื่อดาบมันได้อยู่ว่ามันชื่อว่าซาตานเซเบอร์แล้วก็ ไม่ตายด้วย
世界の平和は。よくやったな。
ตายยากตายเย็นมากๆเลย พักหลังๆนี้มันเริ่มเอาละ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผมบายจ้าเดี๋ยวต้องไปอัพตัวละครเพิ่มนะคุณผู้ชม